ขี่ช้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขี่ช้างกันนะจ๊ะวันนี้ น้องช้างเต็มเลย เด็กต่ำกว่า 110 เซนนั่งฟรี เดี๋ยวเราต้องใช้คูปองนี้นะคะ ไปนั่งช้างกัน อย่าไปใกล้นะ นี่เขาก็จะพามานะคะ เราก็จะได้นั่งกัน เขาก็จะมีแจกตัว รายละเอียดภายในกิจกรรมในสวน Siri Park นะคะว่ามีอะไรบ้างเขาก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ นั่งช้างชมสวน นั่งชิงช้าช้าง แล้วก็ช้างอุ้มถ่ายรูปคู่กับแรดนะคะ ตะกร้าให้อาหาร ค่ะ รายละเอียดสำหรับกิจกรรม ก็จะเป็นแผนผังภายในนะคะว่าเขามีกี่จุดนะคะ แต่ละจุดเนี่ย อยู่ตรงไหนตามหมายเลขเลยนะคะ น้องชื่อวันดีน้องวันดีนะคะ ขอนั่งน้องวันดีหน่อยนะคะ ลูกน้องวัน รอบๆก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะพาเราชมป่าชมสวนนะคะ ไม่ได้ไกลมาก มีลงน้ำด้วย อันนี้เป็นน้ำอะไรอะคะ บ่อน้ำธรรมดาเนาะบ่อน้ำธรรมดาแต่หมดเลย ค่ะก็จะเป็นแบบบรรยากาศ จำลองป่า